ตัวนี้นะคะ คือพอเราตัดข้าวโพดมาแล้วเนี่ย คือวิธีการง่ายๆคือหลังจากปั่นเราต้องเอาใส่ถุง
ครับ
พอใส่ถุงเสร็จปุ๊บ ถุงเนี้ยมันจะได้ประมาณถ้าประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลเนาะพอใส่ถุงเสร็จปุ๊บเราก็รวบเลยนี่รวบเลยแล้วก็มัดปากถุงให้แน่น
ครับ
ก่อนมัดเนี่ย เราก็พยายามไล่ไล่อากาศ ไล่ไล่อากาศออกให้หมดเนาะเพื่อไม่ให้ข้างในเกิดเชื้อราและเสีย
ไล่อากาศออกให้หมด ครับ
คือตราบใดที่ถุงไม่รั่ว ข้างในมันก็จะไม่เสียคือสามารถเก็บได้ไปตลอด
ครับ
ไม่ต้องใส่เพิ่มเติมอะไร เพราะว่าในในไอ้ข้าวโพดเนี่ย มันมีน้ำอยู่แล้ว
ครับ
อืม พอหมักไปถ้าให้ดีเนี่ย ควรหมักอย่างน้อยยี่สิบถึงยี่ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
อ่ายี่สิบวันแล้วกลิ่นมันจะออกมาหอมๆเหมือนเหมือนที่จะสังเกตเหมือนคล้ายๆเหมือนกากน้ำตาลอ่ะ
ครับ ครับครับ
มันเหมือนผสมกากน้ำตาลมันจะหอม
แล้ว เราผสมอะไรบ้างในในนี้
ถ้าให้กินให้กินเลยก็ได้ เพราะว่าโปรตีน
ไม่ก่อนที่จะหมักนะเราใส่อะไรกี่อย่าง
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
แค่ปั่นข้าวโพดใส่
แค่ปั่นแล้วใส่เดียวๆแล้วหลังจากนั้นมันก็จะออกมากลายเป็นอย่างนี้ ด้วยการ
ความชื้น
ด้วยการที่ว่าในข้าวโพดมันมีน้ำอยู่แล้วพอพอเราหมักไปก็มันเหมือนของหมักของดองเนาะ
ครับ ครับ
มันจากพวกคล้ายๆคืออะไรอ่ะพวกความหวานความชื้นมามันก็จะออกมา อืมมันก็จะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆกินกลิ่นกากน้ำตาล
ครับ
อืมต้องเป็นถุงยี่ห้อ
เอาต้องเป็นถุงยี่ห้อนี้อ่ะ
เพราะว่าถุงยี่ห้ออื่นอ่ะ
เพราะว่า
ลองมาเป็นสิบยี่ห้อแล้ว มันมันไม่เหนียว บางตัวมันก็บางเกิน บางตัวเวลายกก็ขาด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมก็ตัวมันเป็นแบบ
อันนี้มันตกราคาลูกละเท่าไหร่อ่ะเอ้า
มันมันจะขายเป็นแพ็คเป็นมัดมัดละสองร้อยห้าสิบบาท
อยู่อย่างนี้อ่ะ อืม
อืมขอบคุณมากเลยหกงานหกงานเดี๋ยวนะกับ
ไร่ครึ่งครับ
หกงานไล่ครึ่งเนี่ย ตอนนั้นได้ประมาณเกือบเกือบสามตันได้นะเออช่วงงานน้ำหนักดี
ข้าวโพดแล้งเนี่ยมันจะสวยครับ
ใช่ช่วงน้ำงานน้ำหนักดี เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าใส่ถุงยี่ห้าอ่า ถุงละยี่สิบห้ากิโลเสร็จปุ๊บมันจะตกประมาณตัน ตอนนี้ ถ้าช่วงที่ไม่มีของเลยแบบมันจะตกประมาณตันหกตันแปดอืมถ้าส่งมันก็จะส่งตันหกตันแปดอะไรเงี้ย เป็นรายได้เคยคุยกับนุชอยู่บอกว่าเออถ้าใครสนใจอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีตารางตลาดอะไรเงี้ย
ก็คือจะรับ
คิดว่าอยากจะรับซื้อเหมือนกันอย่างน้อยปีหนึ่งสิบตันอย่างเงี้ย
ปีสามารถรับได้
ใช่ตราบใดที่ถุงไม่แตกแล้วเราคือรับซื้อได้ อืมหอม
หอมเหรอ
หอมกลิ่นกลิ่น
ถ้าคนเลี้ยงควายจะรู้ว่ามันหอม
ครับ กลิ่นหอม
อ่า
ใช่
ก็ดองดองนิดนึงเนาะ
ถ้าคนเลี้ยง อ่า มันเหมือนของดองอะตัวเอง
อ่ะมันมันได้กลิ่นดองนิดนึงแต่ถ้าว่าเราไปแก้กลิ่นอันนี้น่ะ
อืม
เพิ่มกากน้ำตาลสักนิดมัน
โอ้ยแค่นี้มันก็อยากจะ
โอ้มันอยากจะกินแล้ว
แค่
เออ
ใช่ไหม
นี้ก็อร่อยแล้ว
ใช่แค่นี้ก็อร่อยแล้วยิ่งเติมแบบฝุ่นใครมีฝุ่นข้าวโพดเนี่ยเนี่ยมีฝุ่นข้าวโพดสำรอง
คือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ซื้อมายังไงอ่ะ
ฝุ่นข้าวโพดซื้อมาจากกิโลสิบโลละสี่บาทเลยแล้วแล้วที่บ้านมีเครื่องสีข้าว
ครับ
ชาวบ้านมาสีข้าวแล้วก็เก็บไป
อืม
ลำหยาบ
ครับ ผมเป็นประธานแปลงใหญ่อำเภอ
อ๋อ
ซึ่งประธานแปลงใหญ่ข้าวโพดก็อยู่อยู่ในกลุ่มกัน
อืม
แล้วทีนี้พวกเลี้ยงโคกระบือก็อยู่ในกลุ่มกัน
อืมอืม
แล้วเราก็จูนกับทางเนี่ยพันจรีนี่แหละ ข้าวโพดเราเราเผาหมดแล้วทีนี้เราซื้อฟางจากที่นี่ไปให้กัน
แต่ที่นี่เขาใช้ต้นสดตรงนั้นสดไหมคะ
อืม
ตรงนั้นต้นสุดข้าวโพดปีเฉพาะตำบลนาบัวกับตำบลยางโกลนน่ะเขา ในช่วงหน้านี้นะเขาจะทำนาพอเสร็จจากฤดูทำนาเขาจะทำข้าวโพด
อืม
เพราะว่าน้ำก็ดีในโซนนั้นน้ำก็ดีแล้วก็หน้านั้นแหละที่เขาขออนุญาตพ่อผู้ว่าเพื่อเพื่อเผาก็ต้องเตรียมพื้นที่เพื่อทำนาต่อ
อืม
ก็มีตัดไปให้กินนะตัดไปให้กินแต่ว่ายังไม่มีใครคนไหนที่คิดจะหมักแล้ววันนั้นน่ะผมคุยท่าไหนวะคุยกันยังไงอ๋อเขาเขาขายน้ำข้าวโพด
อืม ไม่ใช่มา
กลุ่มท่าตาลมีข้าวโพดมีนั่นแหละไปนำเสนอข้าวโพดเสร็จแล้วก็คือเจอพี่เขา
อืม
ที่นั่นค่ะ
ก็เลยถามว่าไอ้ส่วนที่เหลือนะคุณเอาไปไหน
อืมอืม
เออถ้าว่าเอาเฉพาะน้ำส่วนที่เหลือเอาไปไหนก็บอกต้นก็คุหมักอะไรเฮ้ยมันมีที่ไหนเนี่ย
อ่าใช่ใช่
ก็วันนี้พอมาเจอกันที่โคกหนองนาอีกอีกรอบนึงผมก็ยุ่งกับเรื่องโคกหนองนาด้วยนะ
อ่าอ่า
มาอีกรอบนึงผมว่ายังไงผมต้องมาให้เจอให้ได้ว่าทำยังไงผมจะได้ได้เอาไปหนึ่งเราลดการเผาทางที่ที่โน่นแล้วสองน่ะเราไม่ต้องมามาซื้อกวางจากทางนี้กวางนครไทยวัวกินไม่ได้นะครับ
ไม่ต่อยอด อืม ใช่
เห็นไหม
สารพิษ
มันไม่ใช่สารพิษแต่มันเป็นข้าวนาปีเขาบอกว่ามันเหนียวมันแข็ง
อ๋อมันแข็ง มันแข็งมันแข็งนะปี
วัวไม่กิน แล้วต้องมาซื้อข้าวจาก
วัวมันกินยาก
จากฝั่งเนี้ยมันเขาเรียกว่าข้าวอ่อนเนี่ยนะ
อืม อืม
อ่ามันไม่เหนียว
อืม
ถ้าฝั่งโน้นต้องเอาคลุมดินอย่างเดียว มันกินอ่าวันหนึ่งอ่ะได้ตัวนึงพอดีไหม
มันแล้วแต่นะมันแล้วแต่ขนาดวัวควายด้วย
ครับ
ถ้า
อย่างไอ้ไอ้ตัวนี้คุณนะ
เขาเหอะอย่าง อย่างเงี้ยเช้าหนึ่งอะเทให้ถุงหนึ่งหมด แต่อิ่มนะถุง
มื้อหนึ่ง
อิ่ม
หนึ่งอิ่ม มื้อหนึ่งก็กินยันจนถึงกลางวันเลยแล้วก็ตอนเย็นก็
เอ้า ไอ้กินอะไรอีกอ่ะตอนเย็น
ก็ตอนเย็นก็ไปเล็มมันจะมีแปลงหญ้าข้างหลังบ้าน เป็นเล็มแทะเล็มแล้วก็ขึ้นมากินฟางตอนกลางคืนก็จะเป็นแนวเนี้ย
ครับ
หรือเนี่ยช่วงนี้ก็จะตุนตรงนี้ไว้เพื่อว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนจะไปตัดอีก
ไปตัดที่ไหนนะ
แถวท่าตาลแถวสารนั่นแหละ
ท่าตาลในที่ไหน
ท่าตาลหมู่หกหมู่เจ็ดนำเสนอ
อ๋อ
โซนนู้นแหละ
อยู่ค่ะ
เออพอดี
กำลังช่วงนี้กำลังขายข้าวโพด
อ๋อ
พอดีมีเพื่อนเพื่อนเขาก็เลยแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็เอาตามกำลัง
ครับ
เออเอากำลังเฉพาะมาไว้ให้เฉพาะไฟเรากินอะไรเงี้ย
ที่กลุ่มของคุณเนี่ยมันมีเยอะไหมล่ะถ้ามีเยอะน่ะไอ้กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดของเราเรามีรถเกี่ยวนะ
อืม อืม
เรามี
รถเกี่ยวรถเกี่ยวแบบไหน
รถเกี่ยวรถเกี่ยวข้าวโพดน่ะ
อ๋อ
กลุ่มข้าวโพดแปลงใหญ่ได้กับแปลงใหญ่
คือเกี่ยวเกี่ยวต้นข้าวโพดเลยใช่ไหมคะ
เกี่ยวต้นข้าวโพด
ไม่ต้องไปคอยตัด
ไม่ต้อง เกี่ยวมาเลย
งั้นก็ต้องให้เขาไปคิดก่อนว่าเขาจะรับไหวได้ยังไงรับรับไหวไหม
อ่าแล้วทีนี้ ผมไปดูที่ไฟสาลีน่ะ
อ่า
ไอ้รถเกี่ยวก็พูดอย่างเงี้ยเกี่ยวไปแล้วมันมีรถไถวิ่งซ้ายขวาไอ้รถไถน้อยๆน่ะวิ่งไล่ซ้ายขวาเหลือมัดกลับมาเลย ท่อนเป็นต้นผมไปดูถึงนู่นไปสาลีครับผมไป
ถึงนู่นเลยเหรอ
ผมอยากแก้ปัญหาเรื่องเรื่องที่เผานี่แหละ
ขั้นแรกนะส่งเสริมให้คนในพื้นที่ทำให้วัวควายเองกินก่อน
ครับ
ปลูกกับแพงกุล่ามัดปลูกกับนี่
อันนี้เพงกูล่า
ต้นทุนอะต้นทุนจริงๆนะ
อันนี้ตกมัดเท่าไหร่กันเนี่ย
มัดละร้อย
มัดหนึ่งร้อยหนึ่ง
ใช่ ตัวน่าจะได้สักสามตัวต่อมื้อ
ต่อมื้อ
สามตัวต่อมื้อ
แล้ววันหนึ่งเราให้สองมื้อเช้ากับเย็น
ใช่เช้าเย็นอันนี้แพงกุล่าโปรตีนมันก็จะดีกว่าฟางนิดนึง
อืม
มันจะดีกว่ากินกับฟาง อ่า
ก็คือถ้าควายประกวดก็คือให้กินนี่ให้กินแพงโกล่า
เออเขาประกวดกินนี่จะชอบกินของแพงไปประกวดอะ
ทำไมเกษตรไม่จับมือกับปศุสัตว์
คุยคุยแต่
คุยแต่ไม่ไม่ไม่ลงมือกัน
ยังไม่ได้ลงมือ
ครับ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าลักษณะนี้นะถ้าเกษตรจับมือกับปศุสัตว์นะมัน มันขับเคลื่อนได้เร็วไหม
อืมอืม
ผมว่ามันน่าจะดีนะผมพยายามมาหาที่ว่ากลุ่มไหนที่ว่าเขาเขาไปครึ่งทางแล้วนะ
รุดว่ามาจับมือกับผู้ผลิตผู้นี้ดีกว่าเลย
ครับ
ใช่คือ
มันมันโอเคกว่าใช่ไหม
เพราะว่าต้องต้องถามว่าผู้ผลิตเขารับไหวได้เท่าไหร่แล้วคือ
เออ
มีนุชมีต้นข้าวโพดอยู่ซึ่งสามร้อยไร่ห้าร้อยไร่เนี่ยเขา
ครับ
คือจะทำ
รับได้อีกเท่าไหร่
คืออย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกคุณบอกอยากให้เขาชาวบ้านอะถ้าคิดคือขั้นแรกส่งเสริมให้เขาทำกันก่อน
ครับ
พอเห็นเขาเห็นว่าเออพอมันมีเยอะจริงๆเขาอยากจะขายทำแพ็คอย่างเงี้ยเป็นถุงมาแล้วมาส่งให้ให้นิดก็ได้ เพราะว่านิดพอจะรู้จักตลาดพวกวงการควายอยู่
ครับ
ยิ่งหน้าฝนหน้าอะไรเงี้ยไอ้พวกควายที่ยืนพื้นอ่ะเขาไม่มี
แล้ววัวได้ไหมล่ะได้วัว
อืม กินได้วัวควายกินได้ค่ะ
อ่าครับ
อืมแพะกินได้วัวควายแพะ
แพะกินได้ใช่ไหมครับ
อืมทุกอย่าง ก็ยังคุยอยู่อุ๊ยถ้าพี่ส่งเสริมได้ทำไปเลยพี่
มันมันที่นู่นนะมันจะไกล
อืม ขอ
คือไกลเขานะไกลเมืองไกลอะไรไปทั้งหมด
อืมอืม
มันไปอยู่อยู่หุบเดียวคือนครไทย
โอ
บนเขานั่นน่ะมันไปอ้ยู่หุบเดียววัวควายเยอะนะ
อ่าอ่าอ่า
ที่นู่นน่ะ แต่ว่ามันมันมาแพ้เวลาก่อนสงกรานต์น่ะเราก็จะเผากันหมดผู้ว่าบนๆอยู่นั่นแหละ
อืม
อืม
นครไทยน่ะเกิดวันหนึ่งประมาณสามสิบจุด
อืม
ก็ห้ามกันไม่ได้นะเราก็ทะเลาะกับลูกบ้านผมเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ด้วย ก็ทะเลาะกับลูกบ้านห้ามเผาคือเขาบอกว่าเขาต้องเร่งนะถ้าว่าขนมาชุดแรกนะเขาต้องเตรียมพื้นที่แล้วครับ
อืม ใช่ใช่ใช่เคลียร์พื้นที่มันต้องขึ้นอยู่กับฝนด้วย
ใช่
อืม
แล้วทีนี้ผู้ว่าก็ไม่ได้จุดฮอตสปอตขึ้นมาผู้ใหญ่ ตำบลไหนหมู่ไหนมานั่งหน้า
เพราะว่ากัน
จอเลย
เขาเรียกแต่ผู้ใหญ่
อืม
แล้วเหนื่อยเกษตรก็ต้องไล่นะ
หนูก็ต้องละไปไปดูแบบใครใครจุดกี่ไร่
ไปดู ใครจุด
เออ
พื้นที่อะไรสปกไหมสปกหรือว่าโฉนดก็ไล่ไปหาเจ้าของพื้นที่อีกโอ้โหมากเรื่องจังอะ
อืม เยอะพี่
แล้วปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าเข้มเพราะส่งนายอำเภอเนินมะปรางไปไปอยู่ไปแก้ปัญหาเรื่องหมอกควันเนี่ย
อืม
เพราะนครไทยมันเยอะนะมันที่ป่าเขาเรียกอุดภูสิงห์เพราะว่ามันมันแพงอะนะ
อืม
รูสิงคืออะไรนะ
อุดภูสิงห์ถ้าว่ารู้ว่าไอ้ในวงเนี้ยปูมันวิ่งเข้าไปนะเขาไปจุดอ้อมไว้เลย
งูเหรอคะ
งูภูสิงห์เนี่ย
งูสิงเขากินกันเหรอพี่
โอ้แพงโลละสองร้อย
อุ้ยทำไมไม่บอกหนูทุบมันตาย เออโอ้มันแพงขนาดนั้นเชียวเหรอ
ก็ฉากนะ มันแพงเป็นที่นิยม ตัวขนาดนี้ก็กิน
เอองูสิงตัวเล็กนะ
เอา เอาเอามาต้มทั้งตัวเลยเขาบอกกระดูกมันออก ถ้าตัวใหญ่ก็แบ่งขาย
อืม
ผมว่าในส่วนเนี้ยที่เราเลี้ยงวัวกันอยู่ที่ ในเฉพาะในหมู่บ้านผมประมาณสี่สิบกว่าตัว เช้ามาก็วิ่งกันไปตัดหญ้าไร่ใครก็ไร่คือไร่ใครก็ไม่เกี่ยวก็ตัดอย่างเดียว
อ๋อ ได้มา
อ่า
อืม
ก็ต้องมาปรับเปลี่ยนว่า คุณเลี้ยงเอาสักที่หนึ่งแล้วทีนี้จะได้เอาขี้มันมาขาย
โอ้มันขายขายได้หมดพี่
ใช่ แต่เขายังไม่เคยมาเห็นมืออาชีพเขาทำกันเนี่ย
นี่ แถวท่ามาไฟเขาแถวท่ามาไฟนี่ตะกี้เขามาเอาในประมาณหกสิบกระสอบแถวท่ามาไฟไปทางนู้นพวกปลูกผักอินทรีย์
พวกปลูกผักใช่ไหมใส่มะม่วง อ๋อผักอินทรีย์
พวกอินทรีย์อินทรีย์แถวเนินมะปรางแถวอะไรเขาก็มาเอากัน
ครับ
แต่ว่ามันต้องทำดีๆนะเพราะว่าที่นี่เขาพ่อเขาจะไม่ให้หญ้าปนไงถ้าหญ้าปนพ่อเขาจะเอาออก
อ๋อพอหญ้าปนแล้วทีนี้มันก็เม็ดหญ้ามันออกขึ้นมา
แล้วก็ เอ่อหญ้าพวกฟาร์มพวกอะไรเนี้ยต้องออกให้เขาหน่อยบางครั้งเขาก็อยากได้แต่เฉพาะขี้ควายนะคุณภาพหน่อย
ครับ
ก็ไหน
หญ้าต้นใหญ่ๆนะ
เนเปียท้ายเขื่อน
ในเปียท้ายเขื่อน
ก็พี่ในวงการควายงามอ่ะเขาแนะนำให้มาปลูก
นะโปรตีนมันสูงหรือว่า
เมื่อก่อนปลูกเนเปียปากช่องแต่เนเปียปากช่องมันขึ้นเหมือนมันต้นไข่ต้นมัน
มันอ่าใช่ใช่ใช่มันขึ้นเยอะ
ก็เลยโละออกทิ้งออกทิ้งหมดเลยแล้วมาเพาะได้ตอนนั้นได้มากิ่งนึงนะกิ่งหรือสองกิ่งเนี่ยแหละก็เลยมาเพาะดู
ครับ ครับ มาขยาย
มาขยายรู้ว่ากิ่งหนึ่งนะมันขึ้นเป็นพุ่มอ่ะ
อ๋อ
เป็นพุ่มแล้วสูงอ่ะสามารถสูงได้ถึงสองเมตรนะ
ครับ
สองเมตรถ้าน้ำดีปุ๋ยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาน้ำจากไหนใส่ข้าว ฮะ อันนี้นอกนอกเขตชลประทานเหรอเกษตร
ไม่มี
นอกนอกเขต
นอกเขตชลทานเลยแหละถามรุสิคลองเคิงยังไม่มีน้ำเลยแถวเนี้ย
เขาจัดว่าเนินกลุ่มเป็นเขตชลประทานนะแต่ว่าชลประทานต้องรอเขื่อนชมพูเกิดถึงจะเป็นชลประทานไง
ครับ โอ้ แล้วทีนี้เขื่อนชมพูเนี่ยผ่านหรือยังอ่ะประชาพิจารณ์
ก็คือกันยานี้ถ้าไม่มีน้ำก็คือไม่มีข้าวกินกัน
แล้วข้าวที่หว่านนี้ล่ะ ก็คือ
เอาไว้ให้วัวให้ควายกินแล้วเนี่ย
ให้รู้ให้รู้ เพราะว่ามันอยู่ตัวของมันแล้วนะ โอ้โหตัวนี้ใหญ่จังนะ
ได้อยู่ค่ะ อันตัวนี้มันมันเป็นเป็นควายพันธุ์
อันนี้ควายเผือกเลย
ตัวนี้มันปรับปรุงพันธุ์มาชั้นแม่แล้วกำลังจะปรับปรุงพันธุ์ชั้นลูก
เป็นของพิโลกไหม
ตัวนี้มาจากอุทัยค่ะ
มาจากอุทัยนะ
ถ้าเอาควายไซส์ใหญ่จริงๆอ่ะเราต้องเอาสายพันธุ์จากอุทัยมาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าขอ้งที่โลกแต่ที่โลกเราก็ใหญ่นะหมูที่โลกเก่าแก่
โอ ครับ ก็ พี่ชายที่อยู่ขอนแก่นเขาบอกว่าพิษโลกเนี่ยควายใหญ่
ใช่ค่ะถ้า
ควายดัง
ถ้าเอาควายแบบว่าเขาแบบเขาแก่จริงๆใหญ่อันนี้ควายเพาะที่ข้างที่สมัยพ่อ เป็นพ่อพันธุ์
คุณใช้แรงงานกี่คนเนี่ยที่มา
พ่อพ่อแม่ลูก
เด้อ
แม่พ่อลูก อันนี้เนี่ยของอันนี้อันเนี้ยจะแบ่งกันเป็นโซนจะแบ่งนั่นจะเป็นควายแบบพื้น อันนี้ควายที่พอที่แบบพัฒนาแล้วคนหนูก็จะแบ่งมาโซนนี้ สี่ห้าแดดแล้วจะขึ้นไปข้าง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราต้องเอามาตากมาไอ้กว่าจะเอามาตากได้นะมันใช้เวลา
ก็
ถ้าแดดดีก็สี่ห้าวัน เดินไปดูถึงตัวใหญ่เลยยังคะ
นี่ครับดูเพิ่งเอาเข้าคอก
ผมมาถึงจอด
โอ้เป็นเกษตรกรเป็น
เห็นหมานั่ง
โอ้ระวังนะคะ
อยู่ก็เลยไม่กล้าลงจากรถ
โอ้เห็นพ่อบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูที่ไหน ไอ้นี่ใจสั่งค่ะ ลูก
มันชื่ออะไรอ่ะหมอนี่
ตัวนี้เป็นลูกถุงเงินค่ะเป็นลูกชายป่าเงินไทย
ลุกขึ้นมาโชว์ตัวหน่อย
มันขึ้นมันขึ้นนอน
โอ้ยแล้วมันจะขึ้นมาเนี่ย
ขอดูความหล่อหน่อย
แล้วตัวเมียมันจะโตขนาดนี้ไหม
ง่วง
ค่ะแต่อันนั้นคือฟาร์มใหญ่มากแต่เป็นล้านนะถ้าร้อยหกสิบ
โอ้แต่อันนี้ก็ประมาณกี่แสนแล้วเนี่ย
ตัวนี้ก็หลักแสนนะคะตัวนี้
ไม่ใช่แสนเดียว
ไม่ใช่
เออไม่ใช่แสนเดียวอ่ะ
ง่วงอยู่
มันยังยัง ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออก็ดูดูแววตา
ตุลา ตุลานี้ครบ ครบสี่ขวบ
อ๋อ
ตุลานี้ครบสี่ขวบ ตัวนี้เป็นควายสายพันธุ์นะอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
พันธุ์ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเพราะว่าพ่อกับแม่เขาปรับปรุงสายพันธุ์มาแล้วไงคะ
อืม โอ้
ท่วมหัวหนูแล้ว
เขามันพอเลยหูเนี่ยโอ้โห แล้วทีนี้เราไว้เอาน้ำเชื้อมันใช่ไหม
ก็เจ้าของเก่าเขารีดน้ำเชื้อไว้แล้วค่ะ ตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้ก็รับทับอยู่เมื่อวานก็มาเจ้านึงแต่ว่าไม่ขึ้น
อืม
ตัวใหญ่ ควายบางกระทุ่มตัวใหญ่
ไปไป อันนู้นลูกมันบ้างไหมอ่ะพวกนู้นเนี่ย
มีก็ลูกส่วนใหญ่ที่ลูกในคอกมันก็ลูกมันทั้งนั้นค่ะ
เอาลูกตัวนี้นะอ่า
ใช่ แม่เผือกด้วยก็มีลูกเผือกก็มี แม่พันธุ์อ่ะเราก็เฉียดเฉียดแสนเหมือนกัน
เอาลองลองลองผสม
ผสมให้ดู
ได้
ทดลอง
หนูเป็นผู้ใหญ่บ้านมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่บ้านมาสิบเท่าไหร่ปี
ทำไมหนูยังอยากนี้นะถ้ามีสนับสนุนให้หนูทำอย่างนี้นะโอ้โห
สิบกว่า มันเขายุ่งเขาเลยผมก็ยุ่งแต่ผมยุ่งเรื่องเพื่อน
เห็นไหมแค่ได้ ไม่ไหว เดี๋ยวอันนี้ให้กินสดๆนะ
ครับ ไม่ต้องผสมอะไร
ไม่ต้องผสมอะไร
นั่นมันพยายามฮัดออกมากินใช่ไหม
อันนี้
จะกินใช่ไหม
มันจะกิน ไม่ทันใจอ่ะ
โอ้สรุปว่า เอาเอาเขาเข้าไปหน่อย
เข้าเข้าไปหน่อยลูกไปไปไปเนี่ยเนี่ยมันเป็นลักษณะเนี้ยเดี๋ยวโดน
อ๋อ แล้วถ้าว่า อะไรที่บรรจุเบาๆหน่อยกว่าถังปูนอันนี้อ่ะ
มันมันขวิด
มันปิดโอมันเล่นได้มันเล่น
มันขวิดเดี๋ยวก็แตก
ครับ
อันนี้ยังไม่ผสมอะไรนะนะ
ไม่ผสมอะไรเปรี้ยวๆเลย
ถ้าผสม เพียวๆเลย
รู้สึกว่ารสชาติดีเออเคี้ยวจับๆเลย
ขนาดเพิ่งขึ้นมาจากแปลงหญ้านะ
ดูว่ามันชอบกว่าหญ้าอีกนะ
อืม
ชอบกว่าไปชอบกว่าหญ้า
วันนี้ แล้วมัน อัตราการแลกเนื้อมันจะค่อนข้างจะไว
โอ้
มันทำให้อ้วนไวด้วยแต่ยิ่งเจอฝุ่นข้าวโพดเจอถั่วเหลืองเจออะไรเงี้ย
อืม เออใช่ พวกนั้นมันโปรตีนสูงแต่ว่า
อันนั้นเพิ่มโปรตีนสูง
อย่างว่าพอแดดร้อนๆมันอยากอะไรเปรี้ยวๆสักหน่อย ก็เลยกิน
เหมือนคน เป็น
ไอ้ตัวนู้นมันเป็นอะไร
ท้องด้วยอิ่มด้วยมันไม่เป็นอะไรนะคะเวลามันนอนนะคะ
โอ้
ก้นมันก็
เออ
บูม
โอ้กินเกินพิกัดของมัน
อิ่มเกินอิ่มเกิน เกิน
ส่วนของท้องเหรอ
เออเหมือนกับว่ามันจะออกลูกแล้วนะ
ใช่เหมือนก็จะออกลูก
ครับ
อืมไม่เคยเห็น
แต่นั่นคือปกติมันใช่ไหม
ปกติค่ะปกติน้ำมั่งบำรุงอันนั้นมั่งเดี๋ยวนี้แคลเซียมผม
อ่า ต้องต้องฉีดยาบ่อยไหม
อย่างน้อยปีละครั้งสองครั้งแล้ว
ช่วง โรคระบาดเมื่อปีที่แล้วนะช่วงโควิดที่มีโรคระบาดด้วยนะ
ใช่
ที่ห้าม
ตาเปื่อยเท้าเปื่อย
ห้ามเคลื่อนย้ายอ่าใช่
มีโปรแกรมของเขาตัวเนี้ยยามันยัง
ไปดูย่านาย
นี่ที่บ้านผมก็เลี้ยงวัวชนเลยหน้านี้นะ อ่า
มันเป็นดีโปรตีนสูง
ใช่ แล้วทีนี้มันหอม
ย่อสัตว์ไว น้ำท่วมไม่ตาย
อืม
แปลงย่านาย อันนี้หญ้าส่วนข้างหลังนี่คือข้าว
ข้าวปลูกข้าวไว้กิน จะเป็นข้าวปลูกข้าวไว้กิน
อ่าเกษตรดูนะระหว่างหญ้านะขึ้นเสมอเปี้ยแต่พอดูเข้านะ <laughs> รู้ดอนดอนโอ้
ควรส่งเสริมปลูกหญ้าดีกว่า
ครับได้
ผู้ใหญ่อยากเห็นควายตลาดไหมกับควายสายพันธุ์ มาเดี๋ยวจะพามาดู
อ่าครับ
แล้วผู้ใหญ่จะดูออกว่ามันเป็นยังไง อันนี้น้องมันที่เขามาจ้างน้องหนูเลี้ยงแหลกควายตลาด
โอ
เดี๋ยวลุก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 
้
โชว์เขาตัวหน่อย กินอาหารไม่เป็นในตัวนี้ต้องช่วย
นะ
เยอะเลยค่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่ดูออกได้เลย
เออ
ว่าทำไมราคามันต่างกัน
ดูข้อเข่ามัน
อันนี้ควายตลาด
อันนี้เด็กน้อยอยู่เลยนะ
เก้าเดือนแต่เก้าเดือนนะคะเพิ่งหย่านม ปกติหย่านมสิบเดือนแต่นี่ด้วยความที่เขาเลี้ยงดีเขากินให้กินหัวอาหารแล้วกินเนื้อถั่วเหลืองสดเป็นเนื้อถั่วเหลืองอบแห้ง
อ๋อ
แทน ดูควายตลาดอะควาย อันเนี้ยควายตลาดอายุ
เออ
สี่ห้าเดือนแล้วไปสี่ห้าปีอันเนี้ยเก้าเดือน ตัวตัว
อายุเก้าเดือน
อืม คืออันนี้รุ่นที่สามแล้วอะพัฒนาจากสายพันธุ์อะ แข้งขามันติดกัน อันนู้นน่ะ สี่ปีแล้ว
อืม
สามสี่ปีแล้ว
อายุเท่าไหร่ถึงประกวดได้นะคะ
แล้วแต่มันมีรุ่นของมัน
อ๋อมันมีเป็นรุ่นด้วยใช่ไหม
รุ่นฟันน้ำนม ใช่รุ่นฟันน้ำนมต่ำกว่าร้อยสี่สิบรุ่นฟันน้ำนมสูงกว่าร้อยสี่สิบ ฟันคู่แรกคู่สองคู่สาม
โอ
อ๋อ
นับฟัน้ค่ะอันนี้ฟันน้ำนม
อันนี้ควันน้ำนมใช่ไหมยังไม่ตัดควัน
ใช่ ยังยังยัง
มัน เออแต่นี่มันหางสั้นเหมือนกันนะ
อืม แต่เขามีวิธีทำให้หางยาวด้วยนะ
เด้อ
จะแบบยังไงเป็นก็เป็นแสนขึ้นนะคะ
อ่า นี่สองแสนห้า เป็นสองแสนห้า
สองแสนห้านี่คือเก้าเดือน
เก้าเดือนครับ
แต่คือใครสมัครใจคือสามสิบหกรายนี่อยู่กันอยู่กันมานานแล้ว
ครับ
จะห้าหกปี
ครับแล้ว
มันก็
จำนวน
โหก็หลายพัน
ไอ้ควายหลายพัน
หลายพันหลายพันค่ะแค่เฉพาะคอกของนายกคนก็สี่ร้อยตัวแล้วอะ
ครับ
แต่เฉพาะแค่แค่โซนหมู่แปดหมู่เก้ารวมกันอะประมาณร้อยกว่าตัวร้อยประมาณร้อยยี่สิบตัว
โอ้
ตัวหมู่แค่เฉพาะสองหมู่บ้านนะคะ ตัวนี้เขาเลี้ยงควายกันเยอะแล้วก็เวลามันพอรวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยมันมันก็จะมี เขาเรียกว่ารัฐบาลจะช่วยส่งเสริมด้วยเนาะพวกภาครัฐ
ครับ อ่า
เนี่ยมีเมื่อสองสามปีที่แล้วเนาะเกษตรก็ของบประมาณ
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นงบประมาณช่วงโควิดอะล้านสอง
นะ
อืม
ช่วยกลุ่มไว้แล้วนะ
กลุ่มอื่นก็ได้สามล้านเลยนะผู้ใหญ่
ทำ
แล้วทีนี้
กลุ่มหนูมันตกหล่นไง
ทำไมได้
เออล้านได้แค่ล้านสองก็
ได้มาเอามาซื้ออะไรอ่ะโควิด
ซื้อรถไถ
อ๋อ ผู้ใหญ่ได้ทันโครงการแปลงใหญ่ยกระดับไหม
อ่าแบ่งใบยกระดับ
ทานทานอ่าแปลงใหญ่แล้วอ๋ออันนี้เป็นแปลงใหญ่ใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่
แปลงใหญ่เลี้ยงโคกระบือ
ของ
ถูกอ่ะ
เขาเรียกอะไรกลุ่มแปลง
อ๋อ
อ่า
ใหญ่
แปลงใหญ่ยก
อนุรักษ์ควายไทย
ใช่
อ๋อ
เขาเป็นแปลงใหญ่
เป็นแปลงใหญ่
แปลงใหญ่อนุรักษ์ควายไทยเออ
สามสิบคน
ผมทานแปลงใหญ่เพราะแปลงใหญ่ข้าวโพดก็ได้กันไหมแปลงใหญ่ข้าวโพดแล้วก็ แปลงใหญ่เออแปลงใหญ่โคกระบือของยางโกน
อ่า อ๋ออย่าใช่ใช่ยางกลก็ได้